วันนี้มาเจอร้านแคนตาลูปนะครับ เส้นเมืองจันทร์อุทุมพรพิสัยนะครับ ตรงนี้ไปเมืองจันทร์นะครับอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษอันนี้มาจาก สี่แยกอุทุมพรนะครับ หรือว่ามาจากตัวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามาจาก226ก็เลี้ยวซ้ายนั่นนะครับ มาทางเมืองจันทร์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่าปลูกเองนะครับ แคนตาลูปนะครับ ตรงนี้
ของสดค่ะ สดจากสวนเลยค่ะ
โอ้สดจากสวนเลยนะครับนี่
ค่ะใช่ค่ะ
ราคา3 โล 100นะครับนี่3 โล 100
ค่ะ 3 โล 100ค่ะ
ขายตามฤดูกาลเหรอครับนี่หรือว่า
ถุงละ 100เนี่ย
มันจะปลูกได้ 3-4 ช่วงต่อปีอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือ ประมาณได้3รุ่นต่อปี เพราะว่า2 เดือนครั้งหนึ่งสองเดือนมันจะเก็บได้ครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม ในสวนหลังบ้านอะไรแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ
โอ
ก็ไม่ถึงกับหลังบ้านจะเป็นที่นาที่เป็น
้
โอแคนตา
ที่สูงอะค่ะ
อืม ครับตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับนี่
น้องดิปีค่ะ
อ๋อน้องดีปรีนะครับโอ้นะครับนี่ครับ
ค่ะ
สดจากสวนนะครับ3 โล 100ปลูกเองนะครับ
อะไรนะสดจากสวน
สดจากสวนจ้าเลยนะครับนี่ครับโอ้ใครผ่านไปบางทีก็เห็นขายข้าวโพดนะขายมะม่วง
ก็มีของตามฤดูกาลค่ะ
นี่มาขายเองนะครับนี่เส้นนี้นะครับเส้นอุทุมพร - เมืองจันทร์นี่นะครับนี่ตรงนี้เลยบ้านก่อนถึงบ้าน
น้องดิปีค่ะ
หนองดีปรีนะครับนี่ครับถ้าเราตรงไปหัวโค้งนั้นก็คือบ้านหนองดีปรีนะครับมาบอกร้านของสดจากสวนอีกที่หนึ่งนะครับในอุทุมพรพิสัยนะครับนี่นะครับ3 โล 100มีแต่ลูกสวยๆเลือกเอาเลือกเอาอันนี้ครับเลือกเอา
เลือกได้ค่ะ เลือกได้
อยากเท่าไหร่คะ เลือกไหมเธอ
ฮะ
เลือกไหม เราก็เลือกไม่เป็นอ่ะนะ
เลือกให้พี่เขาเลือกให้เลยสุดยอดนะครับแบบชาวสวนมาขายเองอย่างเงี้ยนะครับทำเองขายเองนะครับ
100 สาม
ครับ
เอาถุงก็ได้นะพี่
อ่ะ3 โล
ในถุงนี้ก็คัดแล้วนี่บอกเอาเลยเอานี่เลยนี่ก็สวยแล้วนี่
อ๋อ
สวยแล้วนะครับ
เลือก
อันนี้ขายทั้งปีนะครับดูทรงร้านนะครับนี่ เป็นผลผลิตจากสวนปลูกเองนะครับ แนะนำร้าน ของผลไม้นะครับ ของอุทุมพรพิสัยนะครับที่บ้านหนองดีปรีนะครับ แวะช็อปกันนะครับ โอ้นี่คือความสดนะครับดูนะครับ
ข้างในเลยค่ะ
โอ้แม่ค้าไปดูข้างในนะครับ
ข้างใน
โอ้ นี่กองอยู่ประมาณสัก100 กิโลนะเนาะนี่ตรงนี้นี่
ค่ะ น่าจะได้
ได้อยู่นะครับนี่สด นี่ดู
สดแบบเก็บใหม่เลยค่ะ
โอ้
เก็บมาวันนี้เลยอันนี้
ครับ ถ้าเลือกลูกนะครับให้เลือกลูกแตกๆในลายอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าความหวาน
สีผ่องๆค่ะ สีแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะหวานค่ะ
ครับ
คือสุกแล้วสุกแล้วเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพองๆ
ค่ะผ่องๆสีจะ
ให้แม่ค้าบอกให้ดูอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ เออ
อย่างนี้ได้ไหม
ลายแต่ว่าต้องผ่อง แต่ว่าแม่ค้าก็คัดมาแล้วแหละ เพราะว่ามันจะไล่กัน
ถ้าเหมือนกันหมดนะ
ใช่
เอาวิธีการดูแคนตาลูปนะครับ จากแม่ค้าที่ปลูกเองขายเองนะครับ วันนี้นะครับที่บ้านหนองดีปลีนะครับอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ลองแล้วนะครับ เมื่อวานลองไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะให้ท่านผู้ชมเห็นอีกว่าอร่อยนะครับ ลองแล้วหวานนะครับ
อันนี้แช่เย็น
เป็นยังไงบ้าง
หวานหวานกรอบ
หวานมัน แนะนำเลยนะครับเนี่ย
อร่อยมากเลย
รีวิวจากที่ขายจริงแล้วก็มาชิมจริงนะครับไม่ได้ชิมหน้าร้านก็มาชิม
อืม
ที่บ้านเลยนะครับ
แบบนี้ก็ได้
แคนตาลูป
มันตลก
เส้นทางบ้าน หนองดีปลีนะครับ
หวานกรอบมาก